สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับข้ามสิ่งที่เป็นอยู่สู่สิ่งที่ดีกว่า Ep3 EP ที่แล้วเราได้ฟังความคิดเห็นของน้องวายเกี่ยวกับเทคโนโลยีกับการเกษตรกันไปแล้ว EP นี้เรามาฟังความคิดเห็นของน้องเมย์กันค่ะ
ยุคปัจจุบันเราก็ต้องปรับตัวกับนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ เพียงแค่เราหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหรือแอปพลิเคชันใหม่ๆนะคะ เมย์ก็สามารถหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทำให้ครอบครัวเมย์นะคะทำงานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ
การที่เราจะหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มาใช้เพื่อการเกษตรกรรมทุกวันนี้จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป บริษัท Golconda Asia Co.,Ltd ขอแนะนำแอปพลิเคชัน GT Online ที่มีวิธีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ดังนี้ค่ะ
วิธีการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแอปพลิเคชัน GT ออนไลน์ซึ่งคุณลูกค้าสามารถทำการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ อันดับแรกให้คุณลูกค้ากดเข้าไปในแอปพลิเคชัน GT ออนไลน์ และกดที่เมนูหน้าหลักมุมล่างซ้าย เลือกสินค้าที่ต้องการแล้วหยิบใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดที่เมนูตะกร้าด้านล่างนะคะ และตรวจสอบความถูกต้องของสินค้า หากต้องการเพิ่มจำนวนให้กดที่เครื่องหมายบวก หรือหากต้องการลดจำนวนให้กดที่เครื่องหมายลบค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินได้เลยค่ะ โดยจะมี 4 ช่องทางให้เลือกดังนี้ 1. ใช้บริการเก็บเงินปลายทาง 2. โอนเงิน 3. บัตรเกษตรสุขใจหรือธกส.และ 4. บัตรเครดิตค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถเลือกช่องทางใดก็ได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ และถ้าหากคุณลูกค้ามีรหัสคูปองส่วนลดก็สามารถกรอกที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้ามีแต้มแทนเงินสดให้คุณลูกค้ากดที่วงกลมได้เลยนะคะ รบกวนคุณลูกค้าตรวจสอบความถูกต้องในตะกร้าอีกครั้งนะคะ จากนั้นกดคำนวณค่าใช้จ่าย แล้วกดที่สั่งซื้อสินค้าได้เลยค่ะ กรอกที่อยู่ที่จัดส่งสินค้าให้ครบถ้วน สุดท้ายกดยืนยันข้อมูลสั่งซื้อสินค้าค่ะ และกดยืนยันสั่งซื้อสินค้านะคะ การสั่งซื้อสินค้าสำเร็จค่ะ หากคุณลูกค้าต้องการตรวจสอบสถานะการจัดส่ง ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่เมนูออเดอร์ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้คุณลูกค้าก็ทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และรอรับสินค้าจากทางบริษัทส่งตรงถึงที่บ้านได้เลยค่ะ
เกษตรกรจีทียุคใหม่ปลูกข้าวโพดปลูกข้าวในน้ำเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยาเรามี เลือกจีทีออนไลน์เหนือตกออกใต้เราจัดส่งฟรี พันธุ์ดีเลือกจีที พันธุ์ดีต้องเลือก GT GT ออนไลน์ บริการจัดส่งฟรี ดาวน์โหลดได้แล้วทั่วประเทศ สามารถพยักอรุณคอนเฟิร์ม